บ้านพ่อชีฮัด งามดี
สวัสดีค่ะ กี่ท่านคะ ราชการหรือเปล่าคะ
ยังไม่ เจ๊นกไม่อยู่แล้ว
ไม่ เนี่ยค่ะ
แม่งของแท้เลยว่ะ ยังโกะ ยังโกะ สุแพ
อยากว่ายน้ำข้ามคลองบ่
น้ำชี น้ำชี ป้า บักดีเลยว่ะ ป้า ดีอยู่คัก ชีฮัด บ้านพ่อชีฮัด
อ๋อ ลูกสาวแม่ โนแม่เป็นพี่สาว
บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ บ้านเจ๊นก เวทีก็มี ยามเมาอย่าตกน้ำก็แล้วกันครับ น้ำขึ้น มืดว่ะ
โอ้ แม่บัวแดงแก้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆ ชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำ ไส้แดงคำคมห่มเหลือง น้องอย่าโกรธเคือง เพราะคนทั้งเมืองเลื่องลือใช่ไหม แม่จันแรงแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไรขวัญใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา